ชายคนหนึ่งไล่ภรรยาและลูกสามคนออกจากบ้านเพียงเพราะพวกเขาไม่เหมือนตัวเอง แต่สิบปีต่อมา ความจริงที่ถูกซ่อนเร้นกลับปรากฏขึ้นพร้อมเสียงเคาะประตูในความมืดที่เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาลสามีจ้องหน้าภรรยาด้วยแววตาแข็งกร้าว เสียงฝนกระหน่ำลงบนหลังคาบ้านไม้ดังสะท้อน แสงฟ้าแลบข้างนอกส่องผ่านหน้าต่างเก่าให้เห็นเงาสั่นไหว เขาชี้นิ้วไปที่ประตู เสียงตะโกนดังก้องจนลูกสามคนสะดุ้ง ออกไปให้หมด บ้านนี้ไม่ใช่ที่ของพวกเจ้า เด็กน้อยทั้งสามเกาะกระโปรงแม่น้ำตาไหลอาบแก้ม ลมเย็นพัดเข้ามาจากช่องประตูที่เปิดแง้ม กลิ่นดินเปียกและกลิ่นฝุ่นผสมกันอับชื้น แม่ก้มลงกอดลูก หัวใจเธอสั่นระรัวเหมือนกลอง เสียงหัวใจดังจนเธอได้ยินชัดเจนในความมืด เธอหันกลับไปมองสามีเป็นครั้งสุดท้าย ในดวงตาของเขามีเพียงความโกรธและความเกลียดชัง ไม่มีร่องรอยของความรักที่เคยมี เวลาผ่านไปสิบปี บ้านไม้หลังนั้นทรุดโทรมและเงียบงัน หญ้าขึ้นรกจนปกคลุมทางเดินเก่า เสียงฝีเท้าชายคนหนึ่งดังขึ้นในความเงียบ เขายืนมองบ้านหลังเดิมที่เคยขับไล่ครอบครัวของตน ลมแรงพัดจนฝุ่นและใบไม้ปลิวว่อนรอบตัว ดวงตาเขาจับจ้องไปที่ประตูไม้ที่ผุพัง ในความทรงจำอย่างชัดเจนถึงคืนนั้น คืนที่เขาผลักลูกทั้งสามออกไปสู่ความมืด หัวใจเขาบีบรัด ลมหายใจติดขัดเหมือนถูกกดทับด้วยหินหนัก เขาก้าวช้าๆเข้าไปในบ้าน ภายในเงียบสนิท กลิ่นไม้ผุและกลิ่นอับทำให้เวียนหัว แสงจากหน้าต่างแตกหักส่องลงบนพื้นฝุ่นหนา เขาเดินไปที่โต๊ะเก่า มีซองจดหมายสีเหลืองวางอยู่ ฝุ่นเกาะหนาเหมือนไม่เคยมีใครแตะต้อง มือเขาสั่นเมื่อเปิดซองออก เสียงกระดาษขาดเบาๆดังขึ้นในห้องร้าง ดวงตาเขาเบิกกว้างเมื่อเห็นข้อความด้านใน ตัวหนังสือในจดหมายชัดเจนแม้หมึกซีดจาง ข้อความแรกทำให้หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบหยุด ลูกทั้งสามของคุณไม่ใช่คนอื่นแต่คือสายเลือดแท้ของคุณ มือเขากำจดหมายแน่น เหงื่อเย็นไหลอาบหน้าผาก เสียงหัวใจดังสะท้อนในอกเหมือนจะทะลุออกมา เขาสูดหายใจเข้าลึกกลิ่นฝุ่นและกลิ่นไม้ผุทำให้สำลัก สายตาพร่ามัวเหมือนโลกกำลังหมุนรอบตัว ประโยคต่อมาทิ่มแทงจิตใจราวกับคมมีด คุณแม่ปกปิดความจริงเพราะกลัวว่าความโกรธของคุณจะทำร้ายเด็ก เขาทรุดลงคุกเข่าบนพื้นฝุ่น เสียงไม้เก่าใต้ฝ่าเท้าดังก้องไปทั่วห้องว่างเปล่า น้ำตาไหลรินลงสู่ดินสกปรก ในความเงียบงันเสียงลมพัดลอดหน้าต่างดังหวิว เหมือนเสียงกระซิบของอดีตที่ไล่ต้อนเข้ามาใกล้ เขายกมือปิดหน้าแต่ไม่อาจหยุดความทรมานในใจได้ ภาพคืนฝนตกย้อนกลับมาอีกครั้ง เสียงร้องไห้ของลูกยังชัดเจนในความทรงจำ ทุกหยดน้ำตาของพวกเขาคือดาบที่ย้อนมาฟันหัวใจเขาเอง เขาทรุดนั่งพิงโต๊ะไม้ที่โยกเยก เสียงลมพัดทำให้ประตูไม้กระแทกผนังดังสะท้อน เงาไม้แกว่งไหวราวกับวิญญาณกำลังจับตามอง มือเขายังถือจดหมายแน่นจนสั่น ดวงตาเต็มไปด้วยภาพใบหน้าเด็กน้อยทั้งสาม เสียงหัวเราะเสียงเรียกพ่อที่เขาเคยผลักไสออกไป เขาหยิบกระดาษอีกแผ่นจากซอง ลายมือสั่นไหวของภรรยาอย่างชัดเจน ประโยคที่ปรากฏทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เมื่อความจริงถูกเปิดเผยหากคุณอ่านจดหมายนี้ลูกๆอาจไม่อยู่ที่เดิมอีกต่อไป ลมหายใจเขาขาดห้วง หัวใจเต้นแรงเหมือนกำลังถูกบีบจากด้านใน เขาแทบไม่เชื่อในสิ่งที่เห็นและสิ่งที่อ่าน เสียงกระจกหน้าต่างแตกดังขึ้นเพราะแรงลม เศษกระจกกระเด็นกระทบพื้นเป็นประกายวาววับ เขาสะดุ้งเหมือนถูกตื่นจากฝันร้ายแต่ความจริงกลับโหดร้ายกว่า เขาพยายามลุกขึ้นยืน ขาอ่อนแรงจนแทบทรุด ในหัวมีเพียงคำถามวงเวียนว่าลูกทั้งสามอยู่ที่ไหนในตอนนี้ เสียงไม้บนพื้นบ้านลั่นเอียดตามแรงก้าวเดิน ความเงียบงันภายในบ้านเก่าหนักอึ้งจนแทบอึดอัด ทุกก้าวเหมือนถูกดึงย้อนกลับไปในคืนที่เขาขับไล่ครอบครัวออกไป เขามองไปรอบห้อง แสงไฟวาบจากฟ้าแลบภายนอกส่องให้เห็นรอยขีดเขียนบนผนัง เป็นรอยดินสอที่เคยวัดความสูงของลูกทั้งสามเมื่อครั้งยังเล็ก ปลายนิ้วเขาลูบตามรอยเส้น ความทรงจำถาโถมกลับมาจนหัวใจสั่นระรัว เสียงหัวเราะสดใสยังดังก้องอยู่ในโสตประสาท น้ำตาเอ่อคลอจนสายตามัว เขายกจดหมายขึ้นอีกครั้ง บรรทัดสุดท้ายสะกดหัวใจให้หยุดเต้นชั่วขณะ วันที่คุณอ่านจดหมายนี้คือวันที่ความจริงจะหวนกลับมาเคาะประตู เสียงเคาะดังขึ้นทันทีจากด้านนอกบ้าน สามครั้งชัดเจน หนักแน่น ราวกับมีใครบางคนรอคอยอยู่ในความมืด เขาชะงักทันทีร่างกายแข็งทื่อเหมือนหิน เสียงลมข้างนอกเงียบลงอย่างประหลาด เหลือเพียงเสียงหัวใจเขาที่ดังชัดเจนในอก มือเขาสั่นเมื่อเอื้อมไปแตะลูกบิดประตู เหล็กเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งกัดผิว ลมหายใจติดขัดจนต้องกลืนก้อนแข็งในลำคอ เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้แรงกว่าเดิมรวดเร็วและเร่งเร้า เสียงไม้ประตูกระเพื่อมราวกับจะถูกผลักเปิดเข้ามา เขาค่อยๆหมุนลูกบิด ประตูเก่าร้องครืดเหมือนเสียงร้องโหยหวน ช่องว่างค่อยๆเปิดออกให้แสงฟ้าแลบจากภายนอกส่องเข้ามา สายฝนยังโปรยหนัก เงาร่างสามเงายืนอยู่ตรงบันไดบ้าน ภาพเลือนรางแต่ทว่าอบอวลด้วยบางสิ่งที่คุ้นเคย เขาจ้องออกไป หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ ริมฝีปากแห้งผากแต่ไม่อาจเอื้อนเอ่ยคำใด สายฟ้าฟาดสว่างวาบลงกลางท้องฟ้า เงาทั้งสามเผยให้เห็นรูปร่างชัดเจนขึ้น เป็นชายหนุ่มและหญิงสาววัยรุ่นสองคนที่ยืนขนาบข้างเด็กชายตัวเล็ก แววตาของทั้งสามจับจ้องมาที่เขา ลึกและคมจนเหมือนแทงทะลุหัวใจ เสียงฝนตกกระทบหลังคาดังก้องรอบตัวแต่เขาได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของตนเอง เด็กชายก้าวขึ้นบันไดช้าๆทุกก้าวที่เหยียบไม้ทำให้เสียงดังเอียดก้องสะท้อน เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหว สายตาของชายหนุ่มคนโตไม่ละไปจากเขา แววตานั้นเต็มไปด้วยความคับแค้นและความเจ็บปวด ริมฝีปากของเขาขยับช้าๆก่อนเอ่ยออกมาเสียงหนักแน่น พ่อคุณยังจำเราได้หรือไม่ เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ เขาก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เสียงคำพูดนั้นก้องสะท้อนซ้ำอยู่ในหูราวกับคมมีดกรีดใจ หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ฝ่ามือชื้นไปด้วยเหงื่อเย็นที่ไหลไม่หยุด สายตาไม่อาจละจากใบหน้าของลูกทั้งสามที่ยืนอยู่ตรงหน้า เด็กชายตัวเล็กก้าวขึ้นมาอีกขั้น แววตาใสซื่อกลับฉายแววเศร้าลึกจนบาดลึกถึงขั้วหัวใจ เสียงฝนยังคงโหมกระหน่ำเหมือนโลกกำลังร้องไห้แทน หญิงสาวที่ยืนข้างๆเอื้อมมือแตะไหล่น้องชาย เธอมองตรงมาที่เขาด้วยสายตาเย็นชา ริมฝีปากขยับช้าๆเปล่งเสียงที่คมกริบราวกับน้ำแข็ง เรารอวันนี้มานานมากวันที่คุณจะต้องเห็นเราอีกครั้ง ลมหายใจเขาขาดห้วง ขาทั้งสองสั่นจนแทบรับน้ำหนักไม่ไหว ความรู้สึกผิดถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นทะเลซัดกระแทกไม่หยุด เสียงไม้บนบันไดดังต่อเนื่อง ลูกทั้งสามก้าวขึ้นมาพร้อมกัน เงาของพวกเขาทาบทับร่างเขาที่สั่นสะท้านเหมือนถูกขังในความมืด เขาถอยยกรูดจนหลังชนผนังเย็นชื้น เสียงฝนซัดกระหน่ำหนักขึ้นเหมือนจะบดขยี้ทุกสิ่ง สายฟ้าฟาดอีกครั้งแสงสว่างวาบเผยให้เห็นน้ำตาบนใบหน้าของลูกทั้งสาม ชายหนุ่มคนโตยืนตรงหน้าประตู แววตาแข็งกร้าวจนเขาไม่กล้าแม้แต่จะกระพริบตา เสียงของเขาแผ่วต่ำแต่หนักแน่นจนก้องสะท้อนทั่วห้อง สิบปีที่พ่อทอดทิ้งเราทุกหยดน้ำตาทุกค่ำคืนเราจำได้หมด เขารู้สึกเหมือนเลือดในกายหยุดไหล ริมฝีปากสั่นแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ความเงียบกดทับบรรยากาศจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจสั่นระรัวของเขาเอง หญิงสาวก้าวออกมาจากเงามืด มือของเธอถือสมุดเล่มเล็กเก่าๆที่ขอบขาดรุ่ย เธอเปิดออกช้าๆก่อนเงยหน้ามองเขาด้วยแววตาสั่นสะเทือน นี่คือบันทึกของแม่ทุกความเจ็บปวดที่เธอเก็บไว้เพราะพ่อไม่เคยเชื่อ เสียงฟ้าร้องดังสนั่นเหมือนคำพิพากษา เขาทรุดลงกับพื้นหัวใจเหมือนถูกฉีกออกเป็นเสี่ยง ดวงตาเต็มไปด้วยความสำนึกปนความหวาดกลัวที่กัดกินจากภายใน เขาก้มหน้าลงน้ำตาหยดกระทบพื้นไม้เก่า เสียงสะอื้นติดขัดในลำคอเหมือนคมมีดกรีดจากด้านใน ทุกถ้อยคำจากลูกทั้งสามคือโซ่ตรวนรัดหัวใจให้จมลงสู่ห้วงมืด เด็กชายตัวเล็กยื่นมือออกมา ในฝ่ามือนั้นมีแหวนเงินเก่าเก็บที่เขาจำได้ดี แหวนแต่งงานที่ครั้งหนึ่งเขาเคยมอบให้ภรรยา แม่ฝากสิ่งนี้ไว้ให้พ่อก่อนที่แม่จะจากไป คำพูดสั้นๆของลูกชายทำให้โลกทั้งใบหยุดนิ่ง เสียงฝนเสียงลมทุกสิ่งเงียบงันจนเหลือเพียงเสียงหัวใจที่แตกสลาย เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาพร่ามัวเต็มไปด้วยน้ำตา แหวนในมือเด็กส่องประกายวาบเมื่อฟ้าแลบอีกครั้ง เป็นประกายที่ทั้งอบอุ่นและเย็นเยียบในคราเดียวกัน เขายื่นมือสั่นเทารับมาแต่กลับรู้สึกเหมือนกำลังถือหินหนักพันพันตัน หญิงสาวก้าวเข้าใกล้สายตาของเธอเต็มไปด้วยความแข็งกร้าว เธอกระซิบช้าๆใกล้หูเขาเสียงชัดเจนท่ามกลางความเงียบมืด นี่คือสิ่งที่พ่อเคยทิ้งและวันนี้มันจะย้อนกลับมาทำให้พ่อชดใช้ หัวใจเขากระตุกกูความเย็นแล่นไปทั่วสันหลัง มือที่กำแหวนสั่นระริกเหมือนกำลังถูกแรงมองไม่เห็นกดทับ ดวงตาไล่จ้องหน้าลูกทั้งสามที่ยืนขวางอยู่ตรงหน้า ชายหนุ่มคนโตย่างก้าวเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังสะท้อนก้อง แววตาเต็มไปด้วยไฟโกรธแค้นที่ไม่เคยดับลงตลอดสิบปี พ่อเคยถามบ้างหรือไม่ว่าคืนนั้นเราเจ็บปวดแค่ไหน คำพูดนั้นเหมือนคมมีดที่แทงทะลุทรวงอก เขาสะดุ้งเฮือกหายใจติดขัดร่างกายแข็งทื่อ ความมืดในห้องยิ่งทวีความอึดอัดราวกับกำแพงกำลังบีบเข้ามา เด็กชายยังยืนเงียบแต่น้ำตาเอ่อคลอจะไหลอาบแก้ม ภาพนั้นบาดลึกเข้าไปในใจของเขา ทุกหยดน้ำตาเหมือนเปลวไฟที่เผาผลาญวิญญาณ หญิงสาวเปิดสมุดบันทึกในมือ เสียงหน้ากระดาษพลิกดังกรอบแกรบในความเงียบ เธออ่านประโยคหนึ่งออกมาน้ำเสียงสั่นแต่ชัดเจน แม่เขียนไว้ว่า เธอหวังว่าสักวันหนึ่งพ่อจะได้ยินเสียงร้องไห้ของลูกแล้วหัวใจจะเจ็บปวดเหมือนที่พวกเราเจ็บ เขาทรุดลงคุกเข่าทันที มือกุมอกแน่นเหมือนหัวใจจะระเบิด สายตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความหวาดกลัวที่ไม่อาจปิดบังได้ เสียงฟ้าร้องดังสนั่นจนบ้านไม้สั่นสะเทือน สายฝนสาดเข้ามาทางหน้าต่างแต่กระแทกพื้นเป็นหยดหนักหน่วง เขานั่งคุกเข่าอยู่กลางความมืดกลิ่นดินเปียกผสมกลิ่นไม้ผุรุนแรงจนหน้าขมคอ ชายหนุ่มคนโตย่อตัวลงตรงหน้า สายตาคมกริบจ้องทะลุเข้าไปถึงจิตใจ มือเขากำหมัดแน่นจนเส้นเลือดปูด เราทุกคนเดินผ่านความเจ็บปวดเพราะคำตัดสินของพ่อแต่วันนี้พ่อจะต้องฟัง เขาสั่นสะท้านไปทั้งร่าง เสียงสะอื้นหลุดออกมาอย่างไม่อาจควบคุม ดวงตาจับจ้องลูกทั้งสามสลับกันแต่สิ่งที่เห็นกลับเป็นเงาแห่งความโกรธเกลียด หญิงสาวพลิกหน้าสุดท้ายของบันทึก ตัวหนังสือของแม่เต็มไปด้วยคราบน้ำตาและเลือน เธออ่านออกมาด้วยเสียงสั่นเครือ หากวันหนึ่งลูกๆได้เจอพ่ออีกครั้งจงบอกเขาว่าความรักที่แท้จริงไม่เคยผลักไสใครออกจากบ้าน คำเหล่านั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจ เขาเงยหน้าขึ้นน้ำตาไหลพรากจนมองไม่เห็นทาง เสียงหัวใจดังสะท้อนสับสนระหว่างความสำนึกผิดและความกลัวจนแทบขาดใจ เสียงฝนค่อยๆเบาลงเหมือนโลกกำลังถอนหายใจ เมฆดำบนฟ้าแตกกระจายเผยแสงจันทร์ส่องลอดเข้ามาในบ้านเก่า เงามืดที่ปกคลุมค่อยๆจางหายเหลือเพียงภาพของลูกทั้งสามที่ยืนเงียบสงบ เขายังคงคุกเข่ามือกำแหวนแน่น แหวนวงนั้นเปล่งประกายอ่อนโยนท่ามกลางแสงจันทร์ เหมือนเป็นเสียงจากภรรยาที่ไม่เคยหายไปจากหัวใจของลูกๆชายหนุ่มคนโตสูดลมหายใจลึก สายตาแข็งกร้าวค่อยๆอ่อนลง หญิงสาวปิดสมุดบันทึกแน่นก่อนกอดน้องชายเข้ามาใกล้ เด็กชายเงยหน้ามองพ่อ น้ำตายังรินแต่แฝงไว้ด้วยคำถามเงียบๆที่เจ็บลึก เขายื่นมือออกไปรอคอยคำตอบที่ไม่เคยได้รับ มือของพ่อสั่นไหวแต่สุดท้ายก็ค่อยๆเอื้อมออกไป สัมผัสนั้นเย็นเฉียบแต่สั่นสะท้านด้วยความสำนึกผิด น้ำตาของเขาหลั่งไหลไม่หยุดเหมือนกำแพงที่พังทลาย พ่อขอโทษเสียงแผ่วสั่นหลุดออกมา ถ้อยคำที่เขาไม่เคยพูดตลอดสิบปีดังก้องในความเงียบสงัด ลูกทั้งสามไม่ตอบ เพียงแค่มองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยบาดแผลและความลังเล แต่ในความเงียบนั้นเหมือนมีบางสิ่งคลายพันธนาการออกไปทีละน้อย เสียงจันทร์กระทบเมฆเบื้องบน ความมืดค่อยๆสลาย ทิ้งไว้เพียงครอบครัวที่ยังคงยืนอยู่ด้วยกันท่ามกลางร่องรอยบาดแผลที่กาลเวลาไม่อาจลบแต่ยังคงมีโอกาสให้เริ่มต้นใหม่ เรื่องราวจบลงด้วยภาพของบ้านไม้ที่สว่างด้วยแสงจันทร์ บ้านที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่คืนนี้ได้กลายเป็นที่ซึ่งความจริงความสูญเสียและความหวังได้มาบรรจบกันอีกครั้ง